เขาคงจะหอมแก้มแฟนใหม่ เขาคงจะนอนกอดกัน ใครแฟนเก่า ก็แค่คนที่รักกัน เลิกเขาได้แล้วคงไม่มีวัน โอ้ จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ขอแสดงความยินดีด้วยอย่างยิ่งนะครับ และขอเรียนเชิญคุณนุ๊กได้กล่าวถึงความรู้สึกในใจ เรียนเชิญครับ
ก่อนอื่นต้อง อา ขอบคุณ นาคราชอวอร์ดครั้งที่หกนะฮะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณ คณะกรรมการทุกท่านและทุกคนเลยนะฮะ ที่มอบรางวัลอันทรงเกียรติและสูงเกียรติสำหรับนุกมากๆเลยเป็น ให้นุกได้ครอบครองในวันนี้ แล้วก็ ขอบคุณพี่สิงห์เจ้าของค่ายนุกครับ ที่ให้โอกาสนุกตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้ ที่เชื่อมั่นในตัวของ เด็กบ้านนอกคนหนึ่ง แล้วก็ขอบคุณครอบครัวครับ ที่เป็นเบื้องหลังให้กับนุก เป็นแรง support ให้กับนุกมากๆเลย ขอบคุณ buddy ของนุก ป๊ายปายโอริโอ ที่ร่วมเดินทางกันมา และทำให้มีพี่ๆ เอฟ ซี ติดตามหรือรักและ support เยอะขนาดนี้ และที่ขาดไม่ได้ครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่คอย support คอยเป็นเบื้องหลังให้กับนุก ไม่ว่าหนทางที่ผ่านมา บางครั้ง อาจจะไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบ อาจจะเป็นทางที่ขรุขระมาก แต่เขาไม่เคยปล่อยมือนุกเลย ขอบคุณที่เป็นเบื้องหลังที่ดีมากๆ ให้กับนุ๊กธนดลคนนี้ครับ รางวัลรางวัลนี้ในทุกๆครั้งที่นุกรับ ไม่ว่าจะกี่รางวัล หรือกี่สถานที่ที่นุกได้ไปรับ มันไม่ใช่แค่ของนุกครับ มันเป็นของทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบพระคุณมากนะครับ เป็นความในใจที่น่ารักมากๆเลย